เกียร์หกได้แค่ร้อยนะฮะวูบไปวูบไป อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละนะครับ วูบไปนะวูบไปวูบไป
เลี้ยวพอดีว่า
จังหวะมืดพอดีเนาะแล้วก็เราก็กลับกำลังจะกลับรถมาผิดทางพอดี หมดพอดีเลย
ระยะทางที่วิ่งได้ของแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพและปัจจัยหลายๆอย่าง อย่างเช่นพฤติกรรมของผู้ขับขี่นะฮะ สภาพการจราจร สภาพภูมิประเทศ และก็การดูแลบำรุงรักษาของแต่ละคนนะครับ ซึ่งทางช่องเวลาอินดี้จัดทำขึ้นเพื่อประกอบการพิจารณาในการเลือกรถรุ่นนี้เท่านั้นนะฮะ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆด้วยนะครับพบกับผมนะครับ ช่องเวลาอินดี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปรีวิวรถนะฮะ NISSAN NAVARA นะครับ NP300 กันนะครับว่า เติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยนะฮะ จะวิ่งได้กี่กิโล โดยผมจะวิ่งให้น้ำมันหมดจนรถดับเลยนะครับ ผมก็จะพกถังน้ำมันสำรองไปด้วยนะครับ เผื่อที่ว่ารถน้ำมันหมดตรงไหนเนี่ยก็จะได้ทำการเติมแล้วก็วิ่งไปหาปั๊มนะครับ ก็จะทำการขับแบบใช้งานจริงๆนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพถนนการจราจรแล้วก็สภาพภูมิประเทศนะฮะของแต่ละที่นะครับ ที่รถเราจะวิ่งผ่านไปแบบจริงๆนะครับ เพื่อประกอบการพิจารณานะครับ ในการเลือกนะครับ ซื้อรถนะฮะรุ่นนี้นะครับของทุกๆท่านนั่นเองนะครับผม ก็ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาทำการเติมน้ำมันนะครับ ให้เต็มถังก่อนเลยนะครับ แล้วผมก็จะรีเซ็ตค่าต่างๆ เพื่อให้เป็นศูนย์ให้หมดเลยนะครับผม
ระยะทางที่เหลือนะครับ ก็ตามตามที่ รถคำนวณมานะครับ ก็ หนึ่งพันห้าสิบแปด กิโลเมตรนะฮะ อ่าระยะทางเวลานะครับอ่าผม reset ให้เป็นศูนย์เลยนะ โอเค แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองนะครับ ผมก็ reset ให้เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ทริปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น trip A trip B ผมเอาให้เป็นศูนย์หมดเลยนะ โอเค
ผมก็ได้เติมน้ำมันนะครับ ใส่รถไปเป็นจำนวนเงินทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อ่า เป็นจำนวนลิตรนะครับ ห้าสิบสามจุดเจ็ดสาม ลิตรนะครับ ณ ราคาน้ำมันนะฮะ ในวันที่สอง เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ราคาน้ำมันดีเซล บี เจ็ด นะครับ อยู่ที่ลิตรละ สามสิบสี่จุดเก้าเก้า นะครับ แล้วผมก็ได้เติมใส่ถังสำรองไป เจ็ดร้ ร้อยแปดสิบสี่จุดหนึ่ง บาทนะครับ เป็นจำนวน ยี่สิบสองจุดสี่เอ็ด ลิตรนั่นเองนะครับผม โดย NISSAN NAVARA NP300 ของผมคันนี้นะครับ เป็นตัวปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็เป็นรถมือสองนะครับ แต่สภาพโดยรวมของรถก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ราคามือสองก็ไม่แรงนะครับ ซื้อมาใช้เนี่ยผมว่าคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปแน่นอนนะครับ สำหรับสเปคของตัวรถหรือตัวเครื่องเนี่ยรายละเอียดผมก็อาจจะไม่รู้อะไรมากนะครับ เพราะว่าผมก็คือผู้ใช้คนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ไม่ได้รู้เรื่องของตัวรถนะครับ ตัวเครื่องมากนักนะฮะ แต่ว่ามีรีวิวมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Google นะครับ ก็สามารถไปหาชมกันได้นะครับ ไปศึกษารายละเอียดกันได้เลยนะครับ ผมว่ามันก็จะเขาเรียกว่าละเอียดกว่าผมรีวิวแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับสถานที่ที่เราจะไปในครั้งนี้นะฮะ ก็คือไปทัวร์เมืองกาญจนบุรีกันนะครับ แบบไม่มีแผนเลยนะฮะ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ อยากไปที่ไหนก็ไปนะครับ น้ำมันหมดที่ไหนแล้วก็เอาน้ำมันสำรองเติมแล้วก็ค่อยหาปั๊มนะครับ โดยก่อนที่เราจะไปเมืองกาญเนี่ย เราก็ต้องไปรับคนคนหนึ่งก่อนนะฮะ ชื่อว่าพี่กุ้งนะครับ ซึ่งพี่กุ้งเนี่ยก็เป็นญาติฝ่ายแม่ของผมเองนะครับผม อ่า แต่ว่าก่อนที่ผมจะไปหาพี่กุ้งนะครับ ก็ต้องไปเอาของนะครับ ของพี่กุ้งนะครับ ซึ่งเขาไว้วานให้ผมไปเอาของนะครับ กับน้องสาวนะครับ ของพี่กุ้งชื่อว่าน้องก้อยนะครับ ที่จังหวัดอยุธยานะครับ อำเภอบางปะอินนะฮะ เอ่อ เราก็ไปเอาของให้พี่เขาก่อนนะครับ
อ่าตอนนี้ก็ ถึงจุดหมายที่แรกนะครับ กับระยะทาง หกสิบเจ็ดจุดเก้า กิโลนะฮะ ก็ น้ำมันยังไม่ยุบสักขีดเลยนะครับ พอดี นี่นะฮะ อันนี้
มาในบ้าน
อันนี้เป็น เป็นน้องสาว หุย อ้วย ใจเย็นลูก
มันเห่าเฉยๆอ่าอันนั้นไง
เรามาเอาของให้พี่เขานะฮะ
เดี๋ยวข้าทางนู้นก่อนก็ได้ กำลังห่อลำโพงให้เขาอยู่
นี่ นี่เลยนะครับ ของที่เราจะเอาไปนะฮะ นี่เราจะไปเที่ยวหรือเราจะไปก่อสร้างกันก็ไม่รู้ <laughs>
เอาหนังไหนล่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยว เราขนของขึ้นรถเสร็จเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อเลยนะครับ โอเค
อ่าเมื่อผมได้เอาของครบเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็เดินทางกันต่อเลยนะครับ โดยเป้าหมายถัดไปก็จะไปหาพี่กุ้งนะครับ ที่อำเภอท่าม่วงนะฮะ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ คืนนี้เราก็จะไปนอนกันที่นี่แหละนะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้านะฮะ เราก็ค่อยเดินทางกันต่อนะครับ
อ่าตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ วิ่งไปทั้งหมดระยะทางนะครับ สองร้อยห้าสิบสี่ จุดแปด กิโลนะครับก็ อัตราสิ้นเปลืองนะครับผมวิ่งมานะครับสิบหกกิโลเมตรต่อลิตรนะฮะก็ยืนพื้นประมาณร้อยนะครับ ร้อยหน่อยๆนะฮะก็ top speed ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็ นี่นะครับระยะทางนะฮะให้ดูกันเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบสี่จุดแปด กิโลเมตรนะครับขับมาแล้วนะครับจากที่เราเติมน้ำมันจนถึงตอนนี้ก็สาม ชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับน้ำมันก็ยุบลงไป ช่องหนึ่งนะฮะโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวไปดูพี่ผมกันนะครับไป นี่นะฮะพี่กุ้งสวัสดีครับ
ครับ
อืมนี่นะฮะมันอยู่ไหนกูก็ตามไปนะ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับเป็นจุดหมายแรกนะฮะ
อัน
อ่าเดี๋ยววันนี้เราก็เตรียมตัวออกเดินทางกันต่อแล้วนะฮะเดี๋ยวตอนแรกเราจะไปที่ไหนก่อนนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวจะไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาล
ไปที่โรงพยาบาลมักการัต
โรงพยาบาล
มักการัต
เออที่อำเภอท่ามะกานะฮะ
อ่าท่ามะกา
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่โรงพยาบาลกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งพี่สาวนะครับเดี๋ยวไว้ให้เขาเยี่ยมพ่อนะครับเฝ้าเฝ้าไข้พ่อนะฮะแล้วก็จะพาพี่กุ้งนะฮะไปช่วยผมขับรถนะครับให้น้ำมันมันหมดถังนั่นเองนะฮะ
เป้าหมายแรกเนี่ยผมตั้งใจไว้ว่าจะไปสะพานมอญนะครับที่อำเภอสังขละบุรีนะครับ แล้วก็จะไปต่อด้วยเนินช้างศึกนะครับที่อำเภอทองผาภูมินะฮะ แล้วก็กลับมากางเต็นท์นอนกันที่จุดชมวิวเนินสวรรค์นะครับณอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะฮะแต่เนื่องด้วยฝนตกตลอดทั้งวันเลยนะครับจึงทำให้การเดินทางของเราเนี่ยค่อนข้างล่าช้าแล้วก็ทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยก็ไม่ค่อยจะดีนะครับจึงทำให้วันนี้นะฮะได้มาแค่เนินช้างศึกที่เดียวแล้วก็ กลับไปกางเต็นท์นะครับที่เนินสวรรค์กันเลยนะฮะ ขึ้นมาบนเนินช้างศึกเนี่ยก็มองไม่เห็นวิวอะไรเลยนะครับเพราะว่าหมอกเนี่ยลงหนามากจึงได้แค่ถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆนะฮะแล้วก็พากันลงครับมัวแต่โอเอไม่ได้นะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปกางเต็นท์กันมืดเกินไปนะครับ
ไปดูวิวกันนะฮะ อ่าตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับไปที่จุดชมวิวเนินสวรรค์นะครับเพราะว่า ตอนแรกกะว่าจะไปที่ สังขะนะครับสะพานมอญแต่ว่าน่าจะไม่ทันแล้วนะครับก็ ขึ้นไปได้แค่เหมืองปีนล็อกนะครับเดี๋ยวก็พรุ่งนี้นะครับ เราอาจจะมาที่สังขะอีกนะฮะ นี่นะครับ คนขับผมนะฮะจริงๆเขาควรไปขับตั้งนานแล้วนะ นั่งอยู่เฉยๆถ่ายรูปก็ไม่ถ่ายให้นะ โอเคนะครับก็เดี๋ยว เราไป จุดชมวิวเนินสวรรค์นะครับแล้วก็ไปนอนพักผ่อนกันที่นั่นแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับโอเค
พอเราตื่นเช้ามาที่เนินสวรรค์นะครับ ก็ได้พบกับทะเลหมอกนะฮะที่สวยงามมากๆเลยนะครับ บรรยากาศนะฮะตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้ก็เย็นสบายนะครับ ตลอดทั้งคืนเลยนะฮะแล้วก็เตรียมตัวนะครับ อาบน้ำอาบท่าเก็บสัมภาระนะครับ แล้วก็จะไปต่อนะครับ โดยเป้าหมายในวันนี้คืออำเภอสังขละบุรีนะครับผม
อ่าตอนนี้เราก็มาถึงด่านเจดีย์สามองค์กันแล้วนะครับโหฝนนี่ตกไม่หยุดเลยนะฮะดูนะครับเป็นเม็ดๆเม็ดๆเลยนะครับก็ ตกไปปล่อยๆนะแรงบ้างเบาบ้างนะครับก็ ตอนนี้นะครับ ระยะทางได้ เจ็ดร้อยแปดสิบสองจุดสอง กิโลเมตรแล้วนะครับ อ่า อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ขึ้นเขาลงเขานะ โอเคเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่านะครับ ไหนๆก็มาถึงแล้วนะฮะ
สำหรับด่านเจดีย์สามองค์นะครับ ก็ยังคงพอที่จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยนะฮะมาเที่ยวกันอยู่บ้างนะครับ ปะปายนะครับ อาจจะไม่คึกคักคึกคื้นเหมือนแต่ก่อนนะครับ อาจจะเนื่องด้วยสถานการณ์นะครับหลายๆอย่างนะฮะในบ้านเรานะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะฮะก็อาจจะทำให้เขาเรียกว่าการท่องเที่ยวนะครับ เบาบางลงไปนะครับผม
อ๋อ ชุ่มฉ่ำตลอดทาง ไม้มันลื่นไหมเนี่ย ก็ลื่นทุกอย่าง
ต่อมานะครับผมก็ได้เดินทางไปต่อนะครับที่สะพานมอญนะครับ สะพานไม้นะฮะที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็เมื่อผมถ่ายรูปชมวิวกันเสร็จนะฮะเราก็เดินทางกันต่อทันทีนะครับ โดยเป้าหมายนะฮะที่เราจะไปต่อจากนี้ก็คือไปส่งพี่กุ้งที่บ้านนั่นเองนะครับผม
อ่าตอนนี้เราก็ กำลังเดินทางนะฮะออกจากสะพานมอญมาแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้เราก็วิ่งไปได้นะครับแปดร้อยสิบสี่กิโล แล้วนะครับ เอ้ยนี่เรารอคำนี้มานานแล้วนะครับ เราขับมาสองวันแล้วนะฮะก็ตอนนี้นะครับ ไฟน้ำมันโชว์แล้ว ระยะทางตามที่อ่าเรือนไมล์บอกนะครับก็หนึ่งร้อยสามสิบแปดกิโลเมตรนะฮะที่ที่เราจะขับได้นะครับโอ้ยตอนนี้ก็ได้ เก้าร้อยห้าสิบสามจุดสอง กิโลแล้วนะฮะ ก็น้ำมันตกขีดแดงนะครับก็ ขีดแดงนานแล้ว มันก็ยังไม่หมดเลยนะครับตอนนี้ก็ เก้าร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ด กิโลแล้วนะครับจะพันโลแล้วนะฮะผมนี่ก็ตื่นเต้นนะว่ามันจะไปได้สุดแค่ไหนนะครับ หนึ่งพัน โลแล้วนะฮะโอ้ย ยังไม่หมดนะครับโอ้ ไปไปไป อ่าตอนนี้ หนึ่งพันสี่สิบ โลนะครับ เราเข้าห้องน้ำห้องท่ากันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่ตัวเมืองกาญนะครับก็กำลังจะไปบ้านพี่กุ้งนะฮะก็ไปส่งพี่กุ้งนั่นแหละนะครับ ก็ไป เอาให้หมดนะฮะ อ้าวตอนนี้รถเริ่มสะดุดแล้วนะฮะความฝันผมเริ่มเป็นจริงแล้วนะครับ ดูทางแล้วมาหมด หมดตรงนี้ ตรงที่ดีๆก็ไม่หมดนะครับ เนี่ย
ไหวหาย
เนี่ยเกียร์สี่เนี่ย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 
เหยียบไปสิ
เนี่ยเกียร์สี่ผมเหยียบมิดแล้วดูก่อนมันจะไปเนี่ย เออ เอาเรื่อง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 
เอา นั่น นั่นนั่น
คือตอนนี้ผมก็ไม่ save ผมไม่
สั่นแล้ว
save แล้วนะผมจะยัดจะให้มันหมดอย่างเดียวแล้วไม่อยากกลับบ้านแล้วนะ โอ้ มันดึกแล้วเนี่ยนะพรุ่งนี้แฟนทำงานด้วยครับ เนี่ยผมเหยียบมิดแล้ว
เออ
เหยียบมิดแล้วได้แค่ร้อยนะครับเกียร์เกียร์หกนะครับ เกียร์หกได้แค่ร้อยนะฮะวูบไปวูบไป
ไม่ได้
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละนะครับ วูบไปนะวูบไปวูบไป
หมดทางเลี้ยวพอดีกูว่า
วูบไป วูบไปนะครับวูบไปวูบไป
เหยียบ ยังไปได้อีกอยู่ เนี่ยเลี้ยวพอดีอ่ะ
มันเลี้ยวตรงไหนพี่บอก เลี้ยวเนี่ยเหรอ
เออ
อ้าว มัวแต่ วูบไปวูบไปอยู่ อ้าว
นั่น
อ้าว เรียบร้อย
มันมันให้เรามาจอด
เออ
เออให้เรามาจอดนี่
กับตามที่คุณบอกเลยพอรถมันนิ่งก็ดับเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
สีแดงอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า
แต่สตาร์ทติดไหม
สตาร์ทติดไหมนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับก็ ไม่ติดนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงเพื่อความชัวร์นะครับอ่ะ อ่าอ่าอ่ายังไงฮะยังไงยังไง เสียงแบะแพะ <laughs> โอเคก็น่าจะหมดจริงๆแหละนะครับผมก็ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า นี่นะครับวิ่งไปทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่จุดหนึ่ง กิโลอ่ะจากตอนที่น้ำมันกระพริบนะครับก็คือ แปดร้อยสามสิบสองจุดแปด กิโลนะครับ เราก็ เอา หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ ลบด้วย แปดร้อยสามสิบสองจุด แปด นะครับ ก็จากที่น้ำมันเนี่ย เป็นรูปน้ำมันไฟน้ำมันโชว์แบบนี้นะครับ ก็ พอมันโชว์ปุ๊บเนี่ยเราสามารถวิ่งมาได้นะครับ สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลนะครับโดยที่แบบขับปกตินะฮะไม่ได้เหยียบแล้วก็ไม่ได้ save นะครับก็คือวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบประมาณนี้นะครับผมวิ่งปกตินั่นแหละนะฮะ ก็ โดยความเอ่ออัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยของผมนะครับอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ โอเคเดี๋ยวยังไงผมจะทำการเติมน้ำมันก่อนนะฮะน้ำมันที่ผมพกมาเนี่ยแค่ ยี่สิบ ลิตรเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวเราเติมน้ำมันเสร็จปุ๊บเราต้องพยายามหาปั๊มให้เร็วที่สุดนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเรามาทำการเติมน้ำมันกันมา โอเคเราก็ทำการ เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะฮะ